ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นอาจารย์โพสต์ถึงเรื่องของบทบาทประธานสภาด้วย ถ้าเราดูบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ดูไม่แน่นอนเลยสักอย่างเดียวค่ะอาจารย์ แต่ว่าที่แน่ๆหน้าตาของรัฐสภาน่าจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะเวลานี้ค่ะอาจารย์คะ
คือผมไม่ ทราบว่าผลการประชุมของพรรคเพื่อไทยมติเขาว่ายังไงนะฮะเขามีมติมาหรือยัง
ล่าสุดค่ะอาจารย์ประชุมเสร็จแล้วแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ประกาศนะคะบอกว่ายังไม่แถลงข่าวให้กับประชาชนได้รับทราบค่ะอาจารย์คะตอนนี้ก็เลยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าตกลงและผลเป็นยังไงค่ะอาจารย์คะ
คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องมันผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ คือถ้ามันจบ แล้วมันก็ควรจะจบแล้วอะ
ค่ะ
แต่การที่ยังไม่แถลงแปลว่ายังไม่จบ
ยังไงคะอาจารย์คะสัญญาณต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ
แล้วก็ข้อที่ หมายถึงว่าการที่เขายังไม่แถลงเนี่ยยังไม่จบทีนี้ข้อที่ผมเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ในข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นะครับ ถ้าหาก มีการเสนอ มากกว่าหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ถ้ามีเสนอมากกว่าหนึ่งคนเนี่ย จะต้องลงคะแนนลับฮะ
ค่ะ
ถ้าถูกเสนอคนเดียว ก็ไม่ต้องโหวตเลย
อืม
ถือว่าได้เป็น
อืม
แต่ถ้าเกิดมีการเสนอมากกว่าหนึ่งคนต้องลงคะแนนลับนะครับอันนี้ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนข้อที่6วรรค3เขียนได้แบบนี้เลย
ค่ะ
ทีนี้ผมหมายถึงว่าพอเป็นการโหวตลับเนี่ย ก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่าสมมติว่ามี2คนแข่งกันเนี่ย แล้วคนของพรรคอันดับหนึ่งแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็จับมือใครดมไม่ได้
อืม
ว่าไอ้ที่ไม่ถึงเนี่ยมันหายไปจากพรรคไหน
ค่ะ
นะฮะอันนี้ผมคิดว่า มันมีโอกาสที่จะ ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เมื่อวานได้ เดี๋ยวเราฟังแล้วกันนะครับแต่ผม เราฟังมติของพรรคเพื่อไทยนะครับเพียงแต่ว่าผม
อาจารย์คะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์ประชาชนก็ไม่รู้ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาดีลกันยังไงตกลงที่นั่งประธานสภาจะเป็นของใครกรณีนี้มันเกิดฟรีโหวตได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
คือผมเรียนว่า มันเป็นเรื่องที่เรียกว่า พอมันโหวตลับเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ตามที่ดีลไว้เนี่ย มันเป็นความผิดของพรรคไหน
ค่ะ
เสียงมันหายไปที่พรรคไหน
อืม
ใน8พรรคเนี่ย ที่เสียงไม่ถึง312เนี่ย ไม่ถึงครึ่งแล้วอีกคนหนึ่งได้ คนอื่นขึ้นมาแทนเนี่ยมัน เป็นผลงานของ พรรคใดที่หักหลังหรือเบี้ยว
อืม
นะครับอันนี้เป็นข้อที่เรียกว่าดังนั้นยิ่งถ้าหากไม่ตกลงมาที่ดีแล้วเนี่ย นะครับโอกาสที่จะพลาดก็ยิ่งมาก ความจริงเรื่องนี้มันควรจบตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับแต่การที่
ค่ะ
ยังไม่จบเนี่ยแปลว่า มันยังไม่จบไงต้องรอฟัง
ค่ะ ค่ะน่าจะ
นะครับแล้วถ้าหากว่าเรื่องนี้
ค่ะ
คือ ผมคิดว่าคำพูดของท่านประธานโทษทีท่านประธานท่านหัวหน้าพรรคประชาชาติ คืออาจารย์วันนอร์
อืม
นะครับบอกว่าประชาชนคาดหวังนะครับภารกิจร่วมกันคือการตั้งพรรคตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย นะครับแล้วถ้าหากว่าตั้งไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย ประชาชนก็คงอาจจะไม่ให้อภัย นะครับผมไม่ทราบว่าอาจารย์วันนอร์หมายถึงใคร
ค่ะ
แต่ผมเรียนว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ก็คือคนที่ทำให้มันผิดเพี้ยนไปมันก็มีพรรคเดียวเพราะมีพรรคเดียวที่เขาต่อรอง
ค่ะ
นี่ผมเรียนว่าด้วยความเคารพนะครับ ผมเข้าใจว่า สิ่งที่เป็นชัยชนะของการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเนี่ยมันคือชัยชนะร่วมกันนะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่า ไม่มีพรรคไหนที่ได้เกินครึ่งหลักการของประชาธิปไตยคือก็ต้องพรรคอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับถ้าพรรคเพื่อไทยมาที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า ก้าวไกลก็ไม่ไปขอหรอกตำแหน่งประธานสภา
อืม ค่ะ
นะครับที่พูดไปนี้มันไม่เกี่ยวกับก้าวไกลหรือว่าเกี่ยวกับพิธาครับแต่เป็นเรื่องของพรรคอันดับหนึ่งตามกติกาของระบบรัฐสภา
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมาเพื่อไทยตอนเป็นอันดับหนึ่งเพื่อไทยก็ เอาตำแหน่งนี้ไว้ตลอดอยู่แล้วเป็นธรรมดาครับ
อืมอืม
นะฮะเพราะว่า เป็นนายกหรือไม่มันอยู่ที่ประธานสภา มีบทบาทสำคัญเพราะเป็นคนคุมการประชุม
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือถ้าหากว่าไม่มีสวมาเกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องนี้มันจบไปนานแล้วล่ะครับคุณบุษรินทร์
ค่ะ
นะครับนี่เพราะว่ามันยังขาดอีก64เสียงไงก็เลยมีประเด็นที่พลิกได้จะดิ้นได้
ค่ะ
ครับนี่ผมก็เรียนว่า ถ้าหากพรุ่งนี้ นะครับลงมติ ถ้าหากไม่มีการเอางี้สัญญาณในการดูนะ ดูว่ามีการเสนอชื่อแข่งไหม
อืม
ตามข้อบังคับเนี่ยใช้แค่20เสียงเองนะ
ค่ะ
ถ้ามีเสนอแข่งเป็น2คนเมื่อไหร่ลงมติรับทันทีเลย
ค่ะ
ทีนี้เราจับมือใครดมไม่ได้เลย
อืม
ต้องรอดูนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นคือ แต่ผมเข้าใจว่าที่เคยพูดกันว่าจะมีฝ่ายค้านว่าที่ฝ่ายค้านจะเสนอคุณสุชาติตันเจริญเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่าเสนอไปเขาก็ถอนตัวนะ
ค่ะ
พอดีผมอ่านจากเพจของคุณมดดำนะฮะ ก็เข้าใจว่า
เหมือน
คงจบไปแล้ว
ค่ะ
คุณสุชาติคงไม่เอา
อืม
ฟังว่านะฟังจากดูจากเพจแต่นี่จะเป็นคนอื่นอีกหรือเปล่า
ค่ะ
หรือมันอาจจะออกมาในลูกที่เป็นข่าวที่เพื่อไทยก็พูดกัน ใช่ไหมครับเป็นข่าวมาว่าจะเป็นบทบาทของพรรคอันดับ3ไหม
ค่ะแต่
ตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่ามันก็สะท้อนละ คือสะท้อนแล้วว่ามัน มีปัญหาอยู่จริง ในด้านของเพื่อไทยนะครับที่ไม่อยากให้ก้าวไกลเป็นประธานสภา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ครับ
เดี๋ยวคงได้รู้นะคะอาจารย์ว่าตกลงแล้วเก้าอี้นี้จะเป็นของใครก็จริงแต่ถ้ามองข้ามช็อตไปถึงบทบาทของสภาใหม่ตอนนี้หลายฝ่ายก็มีคำถามเหมือนกันนะคะว่าสภาเนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญเลยในการหาทางออกทั้งเรื่องการผลักดันกฎหมายและหาทางออกแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยเฉพาะประเด็นละเอียดอ่อนไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือว่ามาตรา112อาจารย์มองว่าบทบาทของรัฐสภาเวลานี้จะเป็นความหวังได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะอาจารย์คะ
คือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสองข้อบังคับเลยนะ
ค่ะ
คือข้อบังคับ การประชุมรัฐสภา กับข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะฮะเพราะประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภา
อืม
นะครับแล้วบทบาทอำนาจหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนกับประธานสภาเขียนได้เหมือนกันข้อแรกครับ คือต้องเป็นกลาง
ค่ะ
คือทำหน้าที่ประธานที่ประชุมโดยเป็นกลาง นะครับไอ้ข้อ2เนี่ยก็คือดำเนินการประชุม นะครับอันนี้สำคัญ คือเป็นคนดำเนินการประชุมเนี่ยรวมหมายถึงว่าการกำหนดวาระการประชุมบรรจุระเบียบวาระการประชุม หรือแม้กระทั่งสั่งที่จะ ปิดประชุม หรือองค์ประชุมไม่ครบ นะครับข้อบังคับก็มีอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าผ่านไป30นาที นับตั้งแต่เวลานัด แล้วองค์ประชุมยังไม่ครบ
ค่ะ
ประธานก็เลื่อนประชุมได้
ค่ะ
นะครับคือว่าง่ายคือ แม้ว่าการที่จะทำอะไรต้องอาศัยเสียงมติของที่ประชุม ก็ตาม นะครับแต่ว่าประธานก็มีอำนาจเยอะ นะครับในการ ประชุมเมื่อไหร่เนี่ยต้องออกเป็นหนังสือนะครับ เว้นแต่มีเหตุฉุกเฉินจำเป็นจริงการประชุมต้องออกเป็นหนังสือ
ค่ะ
ก็คือประธานเป็นคนกำหนดวันเวลาประชุม ใช่ไหมครับแล้วถ้าหากจะเริ่มเปิดประชุมหรือไม่ นะครับก็สั่งไม่เปิดยังได้ถ้าหากว่าองค์ประชุมไม่ครบก็เลื่อนประชุมไปเลยหรือปิดประชุม นะครับถ้ามีเหตุต้องปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือว่าง่ายคือเป็นคนคุมเกม
ค่ะ
นะฮะถ้าหากมันมีข้อที่เรียกว่า จะเล่นเกมกันเนี่ยประธานเป็นคนคุมเกมให้เล่นกันอยู่ในเกม นะครับให้เล่นให้อยู่เรียกว่าอยู่ ในกติกา นะครับและบทบาทเรื่องความเป็นกลางนี่ก็เลยสำคัญ นะครับผมคิดว่าด้วยความที่บทบาทก็ต้องเป็นกลาง นะครับพอพูดไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เห็นจะต้องไป เรียกร้องมากถ้าหากว่าพรรคอันดับหนึ่งก็จะขอไว้ใช่ไหมครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็พรรคอันดับหนึ่งก็เป็น ประธานสภานั่นแหละครับ ทีนี้ไอ้การที่จะบรรจุวาระการประชุมทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญ ว่าเรื่องใดจะมีการมาหารือไหม
ค่ะ
เรื่องใดจะไม่บรรจุ ประธานสภาก็มีอำนาจอยู่มากในตรงนี้
ค่ะ
นะครับแล้วรวมถึงการที่จะออกระเบียบ นะครับหรือเรื่องของการกำหนดเรื่องที่จะประชุมกัน นะครับประธานก็มีบทบาทได้มากครับในทาง ทำให้การประชุมแล้วก็การทำกิจกรรมกิจการของสภาผู้แทนก็ดี กิจการของรัฐสภาก็ดีเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยประธานมีบทบาทมากครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าลองย้อนดูบทเรียนจากสภาชุดเดิมอาจารย์มองว่าปัญหาที่มันหนักที่สุดในสภาชุดเดิมเนี่ยคืออะไรที่ดิฉันถามแบบนี้เพราะว่ารอบนี้เห็นว่ามีสสหน้าใหม่เข้าไปเยอะนะคะอาจารย์เราจะมีความคาดหวังกับสภาใหม่ได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
คือปัญหาของสภาชุดเดิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของประธานนะฮะ
ค่ะ
ผมแค่ประธานของ สภาชุดที่ผ่านมาเนี่ย รวมถึงท่านที่เป็นรองประธานทำหน้าที่แทนในบางครั้งด้วย ก็สอบผ่าน นะครับทำหน้าที่กันได้ดีนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องใหญ่คือเรื่องนี้ฮะ เรื่ององค์ประชุมไม่ครบ
สภาล่มนะคะ <laughs> ค่ะ
สภาล่มเรื่องสภาล่ม นะครับแล้วสภาล่มเนี่ย เป็นปัญหาของรัฐบาลนะครับ ผมเรียนว่าอย่างนี้
ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลก็มีเสียงเกินครึ่ง ดังนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่า รัฐบาล ดำเนินการได้ดีเนี่ยสภาไม่มีทางล่มหรอกครับ
ค่ะ อืม
คราวที่แล้วเป็นปัญหาเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม
นะครับเนื่องจากว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยปริ่มน้ำกันตอนหลังก็อยู่ได้ด้วยการมีสสจากอีกฝั่งหนึ่งมาเติม นะครับแล้วมันก็ไม่มีเสถียรภาพ นะครับตลอดจนปัญหาเรื่องที่พูดกันขอโทษนะฮะที่ใช้คำกันคือเรื่องของกล้วยเรื่องงูเห่าอะไรพวกนี้
ค่ะ
นี่คือปัญหาใหญ่ของสภาชุดที่แล้ว
อืม
ถามว่าประธานทำหน้าที่ได้ดีไหมผมคิดว่าท่านประธานก็ทำหน้าที่ได้ดีพอสมควร
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียกว่าก็ balance กับฝ่ายบริหาร ประธานนะครับบางท่านทำหน้าที่ประธานบางท่านถึงกับดุนายกดุรัฐมนตรีก็มีแล้ว
<laughs> ค่ะ
ผมว่าคือผมว่าปัญหาครั้งที่แล้วบทบาทประธานสภาเนี่ยโอเคด้วย นะครับแต่ปัญหาของสภาคือ สภาล่ม องค์ประชุมไม่ครบแล้วก็ปัญหาเรื่องงูเห่าแจกกล้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะอาจารย์
ต้องช่วยกันไม่ให้เกิดอีก
ค่ะแล้วถ้าจะไม่ให้เกิดจริงๆเนี่ยค่ะถ้าเราจะเปลี่ยนสภาให้เป็นความหวังได้จริงๆอาจารย์คิดว่าการตรวจสอบถ่วงดุลการตั้งกระทู้ถามต่างๆมันจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้ไหมแล้วสสหน้าใหม่เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญเข้ามาช่วยเปลี่ยนโฉมหน้าสภาได้ไหมคะในมุมมองของอาจารย์ค่ะ
คือถ้าเกิดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มาตามครรลองของวิถีทางระบบรัฐสภาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
ปัญหามันจะน้อย
ค่ะ
จริงๆอย่าง312เสียงของรัฐบาลถ้าเป็นนายกได้8พรรค นะครับตามครรลองของระบบรัฐสภาเนี่ย รัฐบาลนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสภาล่มครับ
ค่ะ
ปัญหางูเห่าก็จะน้อยเพราะว่าจะไปมีงูเห่าไว้ทำไมตัวเลขมันเกินมาแล้ว แต่ถ้าหากผิดไปจากนี้ นั่นแหละครับตั้งรัฐบาลประเภทที่เรียกว่าตามข่าวที่ออกมาใช่ไหมจะมีการช้อปปิ้งงูเห่าแล้วเปลี่ยนข้าง
อืม ค่ะ
ถ้าหากเป็นในทางแบบนั้นขึ้นมาเนี่ย ปัญหามันจะหนักกว่าคราวที่แล้วอีกครับ
ค่ะ
เพราะคราวที่แล้วส่วนต่างคราวที่แล้วเนี่ยผลเลือกตั้งมันต่างกันแค่ไม่แค่10คน ระหว่างสองข้าง แต่คราวนี้มันต่างกัน60คน70คนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะจะช้อปปิ้งงูเห่ากันมากขนาดไหนล่ะแล้วปัญหามันยิ่งมากเพียงใดล่ะ
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่มีแล้วนะครับแค่เราว่ากันไปตามวิถีทางของ ครรลองของระบอบประชาธิปไตยระบอบรัฐสภา นะครับก็คือพรรคที่รวมเสียงได้เกินครึ่งก็เป็นรัฐบาลและพรรคอันดับหนึ่งก็เป็นนายกนะครับทีนี้ของเราที่มันยุ่งก็ตรงอย่างที่พูดไปนะครับเพราะยังมีต้องมีสวคน4คนถ้าหากไม่มีสวมาเกี่ยวเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งก็เป็นนายกไปเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
เพราะเสียงเขามากครับ
ค่ะครบถ้วนนะคะอาจารย์คะแหมเวลาน้อยจริงๆเดี๋ยวคงได้มีโอกาสได้พูดคุยกันต่อหลังจากที่เรารู้ผลของการประชุมพรรคร่วมและเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณอาจารย์ปริญญามากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ